เอาละครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน map ของ Anime Fighter Simulator นะครับผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอัปเดต 18 นะครับผมคือ DY Colosseum นั่นเองนะครับผมก็ทางด้านของ Record of Ragnarok เนาะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคุณผู้ชมว่าอัปเดตนี้เนี่ยมีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับผมแน่นอนครับผมอย่างแรกเลยนะฮะ New Island นะครับผม DY Colosseum นะครับผมเป็นด่านใหม่นั่นเองเนาะราคาเปิดเนี่ยจะอยู่ที่ 300 trillion นะครับ โอเคครับ ไหนลองดูหน้าตาด่านหน่อยสิ โอเค เมื่อกี้ลืมปรับกราฟิกอันนี้เห็นแล้วชัดเจน <laughs> ก็สวยอยู่นะ หรือเปล่าวะ มันดูแปลกๆแค่แต่มันก็ได้อยู่แหละนะฮะ อันนี้ก็หน้าตาของบอสนะครับผมเป็นบอสศิวะนะครับผม สี่แขนมาเลยนะ โอเค ตรงนี้ไหนดูอันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นอันนี้ไม่เกี่ยวนี่น่าจะเป็นมอนเล็กนะครับผมอ้าวแล้วบอสใหญ่สุดอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวนะ อยู่ฝั่งนู้นเหรอเอ้ยเหมือนมันกว้างอยู่เนี่ย อุ้ยทุกคน คือตรงนี้ไปไงอะไปได้ไหมเนี่ย อ้าวด่านค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะเหมือนแบบอัปเดตก่อนหน้านู้นแบบประชดไงด่านเล็กไปอันนี้เอามาสักกว้างเลยอันนี้จะเป็นบอสหลักแน่นอนนะครับผมโอดินนั่นเองเนาะ โอเคอยู่สักไกลเลยแฮะโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูทีหลังเนาะ เรามาดูอัปเดตถัดไปกันดีกว่านะครับผม 12 New Fighter นะครับผม Fighter ตัวใหม่ 12 ตัวนะครับ อันนี้แน่อยู่แล้วเนาะด่านใหม่ก็ต้องมีตัวใหม่นะฮะ แล้วก็ Fruit Fusion in Empty Dimension นะครับผม เดี๋ยวนะ Fruit Fusion เหรอ อันนี้เนี่ยผมเห็นทางด้านของทวีตของ One Piece นะครับผมทวีตไว้ว่าเราจะสามารถใช้ประโยชน์จากผลไม้ที่แบบไร้ประโยชน์ของเราได้เนาะ ในอัปเดตนี้นะครับผม Empty Dimension โอเค ดูหน่อยสินี่ไง Fruit Fusion นะครับผม ฮะ อ๋อ คือเพื่อแลกเป็นผลไม้ระดับ Legendary เนี่ย ผมจะต้องมีEpic เนี่ย 10 อันนะครับผมถึงจะเปลี่ยนเป็น 1 อันได้ของ Legendary เนาะ โอเค กดไป อ่ะ อ๋อ เหมือนว่าจะต้องเพิ่มระดับด้วยนะ โอเค เพิ่มไปครับ ผมมีเยอะมากผลไม้ Epic โอเค อ๋อ ต้อง unlock ด้วยนะคุณผู้ชม คือต้องไล่ unlock ไปทีละอันเนาะ นี่ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมเราสามารถปั๊มทางด้านของผลเขาเรียกอะไรเนี่ยผลลัพธ์แล้วก็ผล DY ได้ คือดีมากๆนะอันนี้ โอเค ก็กดไปเลยครับ รออะไร โอ้แต่มันใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยถ้ามันเล่น กดไปเลย แล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊ม คือเราไม่ต้องปั๊มทางด้านของระดับ 2 ก็ได้นะคุณผู้ชม คือปั๊มอันแรกก็ได้เนาะ แต่ว่าจะขึ้นน้อยกว่าระดับ 2 นะครับผม ยิ่งใช้ระดับเยอะเนี่ยก็ tier ทางด้านของข้างบนเนี่ยจะขึ้นเยอะเนาะ สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ tier 4นะครับผม craft ทีนึงเนี่ยก็จะได้ DY Fruit 1 อันเลยนะ ไปดูอันถัดไปเลยนะครับผม อันถัดไปเนี่ยจะเป็น Yen Leaderboard นะครับผม อันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากเนาะ เป็น Leaderboard สำหรับคนที่มีเงินเยอะสุดนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็คือ New Heroic Star in Destiny Island นะครับผม เป็นตู้ Robux ใหม่นะครับผมในด่านของ Fate นะฮะ นี่เลยนะครับผม สาย Robux สายเก็บต่างๆ ก็มาสุ่มกันได้นะครับ นี่เลยนะตัวนี้นะฮะ โอเค อันถัดไปนะครับผม อันถัดไปจะเป็นทางด้านของอีเวนต์คริสต์มาสเนี่ยจบลงแล้วนะครับผมก็คือทางด้านของตัวอีเวนต์อะไรอย่างนี้ก็น่าจะหาไม่ได้แล้วนะครับผมสำหรับอีเวนต์คริสต์มาสเนาะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น bug fix นะครับ โอเค โดยรวมอัปเดตทั้งหมดของอัปเดต18เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมมีระบบที่น่าสนใจเพิ่มมาแค่อย่างเดียวนะฮะก็คือ Fruit Fusion นั่นเองเนาะหรือว่าการเปลี่ยนรูปแบบผลไม้นะครับผมการอัปเกรดผลไม้นั่นเองนะครับเป็นอัปเดตที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าทางด้านของตัวด่านเนี่ยผมว่าน่าสนใจเลยนะครับผมพวกตัว fighter อะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นบอลลับหรือเปล่าเป็นโลกินะฮะน่าจะใช่นะครับผมโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมสำหรับอัปเดตนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวไปนั่งฟาร์มก่อนนะคุณผู้ชมโอเคเอาเป็นว่าก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมมีอะไรสามารถคุยคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีเนี่ยสวัสดีนะครับ